สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยววันหยุดกันนะคะ มาสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ มาแคมปิ้งกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สดชื่นมากที่สุดเลย ให้ดูด้านหลังนะคะ สวยมาก อากาศเย็นกำลังดีนะคะ พักผ่อนวันหยุดกันนะคะทุกคน นี่เป็นสวนสนนะคะ พามาเที่ยวอีกแล้วค่ะ ด้านหลังเป็นสวนสนนะคะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ทริปวันหยุดของเรานะคะ ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ทุกคน ดูบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติ ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา เรารู้สึกว่าเรา ต้องการ กำลังใจแล้วก็การพักผ่อนที่ดีนะคะ แนะนำเลยค่ะ ออกเดินทางกันเลย นี่ค่ะสวนสน ค่ะ สวนของเราเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้ว กลับไปสู่มนุษย์ทำงานเหมือนเดิม ค่ะทริปนี้ก็ จบ การ balance ชีวิต ไว้แค่นี้ก่อนแล้วไปลุยงาน หาตังก่อนรอบหน้ามาเจอกันใหม่ มาดูกันนะคะว่ารอบหน้าไปไหนกัน บ๊ายบายทุกคน ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วตื่นเช้าแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราก็ พามาดูสถานที่ช่วงเช้ากันนะคะ ร่มรื่นค่ะเรียบง่าย ไปดูกันนี่ต้นอะไรกันนะคะ โอ้โหสะพานนี้ สะพานแห่งรัก สนสามใบ เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ หลังจากที่พายุฝนไปแล้วนะคะ เราก็หาทริป พักผ่อนค่ะ จาก การทำงานที่ค่อนข้าง ตึงเครียดนะคะ ก็ เข้าสู่ธรรมชาติเนี่ยค่ะ จึงมี คนพูดว่า อันนี้ทางไปผาต่อ ทางธรรมชาติผาชมตะวันนะคะ ตื่นเช้าไม่ทันนะคะทุกคน จริงๆแล้ววันนี้มันจะต้องมีวันที่แบบ เป็นวันที่แบบ เขามาดูดาวกันอะรุ่งสาง พาเดินชมสถานที่กันนะคะ มันจะได้ยินเสียงนกเสียงอะไรตลอดเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบแนวธรรมชาตินะคะ แนะนำได้เลยนะคะ ถ้าอยากทราบว่าที่ไหนนี่เดี๋ยวทักส่วนตัวเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตอบส่วนตัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดที่ ค่อนข้างที่จะส่วนตัวนิดนึง แต่ก็อยากให้ทุกคน ได้ดูภาพบรรยากาศนะคะ ตรงผา ชมตะวันตรงนั้นน่ะเราไปกันมาแล้วนะคะ สวยมาก มันจะเห็นมันจะสูงแล้วมันก็จะเป็นเวิ้ง เวิ้งที่เห็นด้านล่างของ สถานที่อะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นจุดที่เรานั่งกันนะคะ นี่เป็นสวนสนนะคะ พามาเที่ยวอีกแล้วค่ะ ด้านหลังเป็นสวนสนนะคะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ทริปวันหยุดของเรานะคะ ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติ ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา เรารู้สึกว่าเรา ต้องการกำลังใจแล้วก็การพักผ่อนที่ดีนะคะ แนะนำเลยค่ะ ออกเดินทางกันเลย นี่ค่ะสวนสนค่ะสวนของเรา เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้ว กลับไปสู่มนุษย์ทำงานเหมือนเดิม ค่ะ ทริปนี้ก็จบการ balance ชีวิตไว้แค่นี้ก่อนแล้ว ไปลุยงานหาตังก่อน รอบหน้ามาเจอกันใหม่ มาดูกันนะคะว่ารอบหน้าไปไหนกัน บ๊ายบายทุกคน ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ